สำหรับวันนี้นะคะที่บริเวณลานพระประธานพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะก็มีกิจกรรม Big Cleaning Day โดยมีประชาชนและก็หน่วยงานราชการเกือบ สามพัน คนมาร่วมทำความสะอาดสถานที่สำคัญ ซึ่งที่แห่งนี้นะคะก็ถือเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนาในประเทศไทย เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพรทิพย์ม่วงใหญ่ รายงานสดจากพุทธมณฑลค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณนิรบลคะขณะนี้ที่ฉันยืนรายงานสดอยู่ที่พุทธมณฑลนะคะจังหวัดนครปฐมค่ะซึ่งด้านหลังนะคะเป็นลานพระประธานซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการทำพิธีศาสนาต่างๆค่ะโดยในวันนี้นะคะกลุ่มประชาชนในจังหวัดนครปฐมและก็หน่วยงานราชการต่างๆได้จัดทำกิจกรรม Big Cleaning Day ค่ะเพื่อให้เป็นการฟื้นฟูพุทธศาสนาและลานพระพุทธศาสนาที่สำคัญของประเทศไทยค่ะ วันนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมาทางจังหวัดนครปฐมร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาพร้อมกับหน่วยงานราชการต่างๆร่วมกันจัดกิจกรรม บิ๊กคลีนนิ่งเดย์ หรือว่าการทำความสะอาดพุทธมณฑลครั้งใหญ่นะคะโดยถือฤกษ์ดี เก้านาฬิกาเก้านาทีค่ะนำโดยนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายนพรัตน์เบญจมวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะโดยได้รับการสนับสนุนกำลังคนจากกองทัพบก สองร้อย นาย กองทัพเรือ สามร้อย นาย หน่วยงานราชการจังหวัดนครปฐมและองค์กรส่วนท้องถิ่นกว่า หนึ่งพัน คนค่ะรวมทั้งยังมีจิตอาสาจากมูลนิธิต่างๆและประชาชนในพื้นที่มาร่วมทำความสะอาดอีก หนึ่งพัน คนนะคะถึงแม้ว่าการเดินทางเข้ามาภายในนั้นอาจจะยังยากลำบากเนื่องจากต้องใช้รถหกล้อหรือว่ารถบรรทุกขนาดใหญ่เข้ามาในพื้นที่เท่านั้นค่ะซึ่งบริเวณที่จะเริ่มทำความสะอาดในพุทธมณฑลนั้นนะคะก็มีบริเวณลานพระองค์ประธานหรือลานพระศรีศากยทศพลยานประธานพุทธมณฑลสุทัศน์นะคะซึ่งเป็นบริเวณโดยรอบที่แห้งค่ะ โดยนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ว่ากิจกรรมในครั้งนี้เป็นการสนองพระราชดำรัสของพระบรมโอษาธิราชที่ทรงมีรับสั่งให้มีการเร่งการฟื้นฟูพื้นที่พุทธมณฑลนะคะโดยในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ถึงแม้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงท่วมมีน้ำท่วมขังอยู่ที่ประมาณร้อยละแปดสิบซึ่งบางส่วนก็เริ่มฟื้นฟูเท่าที่จะทำได้ค่ะโดยส่วนงบประมาณนะคะคาดการณ์ว่าจะต้องใช้งบประมาณกว่า เก้าร้อย ล้านบาทในการฟื้นฟูโดยแบ่งเป็นพื้นที่โดยรอบที่เป็นสนามหญ้าและต้นไม้ที่ได้รับความเสียหายจำนวนมากนะคะโดยต้องใช้งบประมาณอยู่ที่ แปดร้อย ล้านบาทส่วนอาคารโบราณสถานสำคัญต่างๆมีการป้องกันเป็นอย่างดีค่ะอาจจะต้องใช้งบประมาณในการปรับปรุงอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ
ส่วนอาคารสถานที่ต่างๆนั้น ความเสียหายก็ไม่มากนัก นะครับ โดยเฉพาะน้ำไม่ได้เข้าไปในอาคารเพราะเราได้ป้องกันไว้เป็นอย่างดี ครับเพียงแต่ว่าพื้นที่บริเวณซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำต่ำกว่าพื้นที่รอบนอก
รวมทั้ง พี่น้องประชาชนในจังหวัดนครปฐมทุกตำบลอำเภอ
น้ำเข้ามาต้นไม้ตาย จำนวนมาก จะฟื้นฟูตรงนี้ให้ฟื้นฟูให้ทัน
ของ จังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้ร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็จิตอาสาอีกจำนวนมาก
ในปีหน้าเป็นปีที่เราจะ มีกิจกรรมหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ไฟฟ้าเสื้อสีม่วงก็มาครับวันนี้ครับ
ครบรอบ แปดสิบ พรรษาของ
จากปภเสื้อสีส้มนะครับตำรวจเสื้อ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
จุดศูนย์กลางที่ ประชาชนส่วนใหญ่ได้นำมาทำความสะอาดก็คือลานพระองค์ประธานนั่นเองค่ะโดยถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางในการทำพิธีสำคัญต่างๆของพุทธศาสนานะคะซึ่งมีเจ้าหน้าที่จากจังหวัดนครปฐมและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นผู้รับผิดชอบค่ะโดยทางทีมข่าวก็เดินเข้าไปสัมภาษณ์นะคะประชาชนที่เข้าไปร่วมทำความสะอาดพบว่ามีกลุ่มอาสาจากมูลนิธิปอเต็กตึงนำเครื่องสูบน้ำซึ่งเป็นเครื่องดับเพลิงทั้งหมดสี่ตัวด้วยการมาไล่ฉีดคราบสกปรกนะคะซึ่งสามารถที่จะประหยัดเวลาในการทำงานได้มากขึ้นด้วยค่ะ
จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราควรต้องมาเป็นหน้าที่ของเราคนไทยทุกคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนพระคุณแผ่นดิน แล้วก็ตอบแทนพุทธศาสนาด้วยเพราะว่าพุทธมณฑลเนี่ยเป็นพื้นที่ของพุทธศาสนา
อยากให้เรามา ล้างให้สะอาดศาสนาเราเป็นสิ่งที่ ทุกคนมาทำพิธีอยู่ที่นี่ครับไม่ว่าจะเป็น เวียนเทียนนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องอยู่คู่บ้านคู่เมืองของเราเราก็เลยมาร่วมกันทุกคนนะครับ เห็นแล้วชื่นใจนะครับ
นอกจากลานพระประธานแล้วนะคะยังมีพื้นที่โซนต่างๆนะคะที่รวมกว่า สี่ร้อย ไร่ค่ะที่สามารถเริ่มทำความสะอาดได้แล้วนะคะโดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ โซนหลักๆด้วยกันให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆรับผิดชอบไปอย่างเช่นบริเวณหอพระไตรปิฎกหินอ่อนนะคะรับผิดชอบโดยกองทัพเรือจากกรุงเทพมหานครโซนทางทิศเหนือขององค์พระประธานนะคะรับผิดชอบโดยกรมทางกรมการสัตว์ทหารบกจากกองทัพบกค่ะโซนทางทิศตะวันตกนะคะรับผิดชอบโดยเรือนจำจังหวัดนครปฐมราชกรมราชทัณฑ์ค่ะซึ่งเป็นโซนปฐมเทศนานะคะและโซนสุดท้ายนะคะคือบริเวณใกล้หอสมุดและหอประชุมรับผิดชอบโดยอำเภอพุทธมณฑลค่ะ ในส่วนของกิจกรรมในวันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงการทำความสะอาดในพื้นที่ที่สามารถทำได้แต่ก็มีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ไร่นะคะโดยมีประชาชนที่มีจิตอาสาทั้งหน่วยงานทั้งภาคประชาชนเองวันนี้เนี่ยเราได้เห็นถึงจิตอาสาของแต่ละคนที่มาร่วมช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะลานที่อยู่ด้านหลังในขณะนี้นะคะถึงแม้ว่าจะทำได้เพียงแค่ทำความสะอาดหรือว่าการล้างคราบโคลนแต่ว่าในเรื่องของการบูรณะในระยะยาวอย่างเช่นการปูหญ้าใหม่หรือว่าการให้ต้นไม้ที่ตายยืนต้นทั้งหมดนี้นะคะกลับมามีสภาพดังเดิมนั้นอาจจะต้องใช้ระยะเวลาซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ในปีหน้าสภาพทั้งหมดของพื้นที่พุทธมณฑลจะสามารถกลับมาเหมือนเดิมนะคะโดยในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ค่ะจะต้องจับดูจับตาดูว่าระดับน้ำทั้งหมดจะสามารถแห้งได้หรือไม่ค่ะคุณนิรบลคะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณพรทิพย์คะ